รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ระฆังกังวานสัญญาณบ่งชี้ รายการผลงานที่ดีล้วนมีสื่อธรรมสาร ดื่มด่ำธรรมรสล้วนน่าจดน่าจำเหมาะสมกับคำ ธรรมะคือคุณากร
ห่วงรายการธรรมะคือคุณากร หลายตอนต่อจากนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับสารคดีชุด The Series ศักดิ์ศรีแห่งแดนคุก ที่โลกของคนในไม่เคยบอก คนนอกไม่เคยรับรู้มาก่อน ให้ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ ติดตามชมทุกวันจันทร์ช่วงฉันเพลนะคะ ว่าภายในพื้นที่สี่เหลี่ยมกำแพงสูงทะมึน ล้อมรอบด้วยป้อมปราการ ติดอาวุธ 24 ชั่วโมงนี้ คนในที่ตกอยู่ในสภาพถูกจองจำภายใต้บรรยากาศอันอึมครึมเช่นนี้ เมื่อสิ้นพยศรู้สึกสำนึกบาป แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกเสียจากมองโลกข้างนอกผ่านซี่ลูกกรงพวกเขาจะมีวิธีจัดการกับตัวเองอย่างไร รายการธรรมะคือคุณากร จะพาท่านผู้ชมไปขุดค้นก้นคุก ตีแผ่หลักคิดปริศนาธรรม คุณากรบ่อเกิดแห่งคุณงามความดี ที่ช่วยล้างบาปในใจของพวกเขากันค่ะ
รู้สึก ใจดีแบบสงบจิตใจแบบเย็นลงครับ เพราะสิ่งที่ผ่านมาเราเคยใช้ชีวิตที่แบบ ไม่ดีเลวทุกอย่างเลยครับ
ปัจจุบันปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เป็นเสมือนมะเร็งตัวร้ายของชาติที่ไม่รู้จักวันตาย ปี 2553 เมื่อยุทธศาสตร์เร่งรัดการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดถูกขับเคลื่อนอย่างชัดเจนและจริงจัง ก็ทำให้ผู้ค้ายาเสพติดถูกจับกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับเรือนจำทัณฑสถานที่ควบคุมดูแล โดยส่วนหนึ่งเป็นนักค้ายาน้อยใหญ่ ตั้งแต่ไพร่ถึงผู้มากอิทธิพล ที่ยังพยายามใช้ทุกวิถีทางที่จะติดต่อซื้อขายกันอยู่ ทั้งที่มือขาถูกถือคาด้วยโซ่ตรวน ปัญหายาเสพติดในเรือนจำที่ถูกสังคมตั้งคำถาม ไม่แค่ลามไหม้ภาพคุกไทยให้หมองคล้ำดำมืดลงไปอีกเท่านั้น มันยังดับฝันมือปราบปรามยาเสพติดคนหนึ่งที่วาดหวังเอาไว้ว่าจะได้ก้าวขึ้นเป็นเลขาธิการปปส.หรือตำแหน่งสูงสุดในสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่เขารักและเติบโตมานั่นเอง ซึ่งบทบาทนี้เขาเชื่อและก็มั่นใจว่าจะทำให้สามารถออกแบบยุทธวิธี ต่อกรเต็มอัตรากับปัญหายาเสพติดไทยที่เขาพยายามไล่จับมาทั้งชีวิตได้ ใครจะเป็นฝ่ายคุมเกมหรือแพ้ชนะก็คงได้รู้กันคราวนี้ล่ะค่ะ แต่แล้วกลางปี 52 เขาก็ถูกสั่งย้ายอย่างไม่คาดฝันให้มาเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ที่แม้แต่ตัวเขาเองก็สารภาพว่ารู้เรื่องน้อยเต็มที
ธรรมะคือคุณากร